วันที่ 15 สิงหาคม 2566 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 67 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเปิดกว้าง ในหัวข้อ ความรักเมตตา คือยาดีในการสลายความขัดแย้งทั้งปวง ประเด็นสำคัญในตอนที่หนึ่งของบทนี้อธิบายว่า เต๋ายิ่งใหญ่ที่สุดแต่ไม่โอ้อวด ดังนั้น อย่าคิดที่จะอธิบายเต๋าจากรูปลักษณ์ภายนอก ขอเพียงสัมผัสและเข้าใจด้วยจิต ใช้การกระทำลงมือทำจริง เต๋าจึงปรากฏขึ้นในใจ ท่านเหลาจือแปรเปลี่ยนเต๋าที่ล้ำลึกอัศจรรย์นี้ให้เป็นของวิเศษสามสิ่ง ได้แก่ ความรักเมตตา ประหยัด และอ่อนน้อมถ่อมตน ในของวิเศษสามสิ่งนี้ ความรักเมตตาคืออันดับแรก เพราะความรักเมตตาคือยาดีที่สลายความขัดแย้งทั้งปวง การฝึกฝนความรักเมตตามีสองวิธีได้แก่ ประการแรก ความเข้าใจคือความรักเมตตาที่ลึกซึ้งที่สุด ต้องอนุญาตให้ผู้อื่นเดินตามเส้นทางของตน เราทุกคนล้วนมีเส้นทางชีวิตของตน อย่าใช้ความคิดเห็นของเราไปแทรกแซงผู้อื่น การเป็นห่วงผู้อื่นอย่างหลับหูหลับตา มิสู้นำสายตานั้นกลับมาสำรวจจิตตนเอง เมื่อจิตของตนปลอดโปร่งและสว่างไสวแล้ว ภาวะที่แสดงออกย่อมมีอิสระเสรีและสงบนิ่ง เมื่อผู้อื่นมองเห็นจึงใฝ่หา จากนั้นจึงเป็นฝ่ายเข้าหาเราเอง แต่ผู้คนมากมายคิดไปเองว่าเป็นความหวังดี จึงยืนหยัดให้ผู้อื่นรับ แต่จะหวังดีอย่างไร อันดับแรกต้องดูว่าผู้อื่นต้องการหรือไม่ หากผู้อื่นไม่ต้องการ เรายังฝืนยัดเยียดให้อีกฝ่าย ย่อมต้องเกิดความขัดแย้งกัน อันดับสอง ต้องดูว่าตนมีความสามารถทำได้หรือไม่ หากมีความคิดที่ดี แต่เกินขอบเขตความสามารถของตน แม้จะทำแล้วก็ยังต้องให้ผู้อื่นมาช่วยเก็บกวาดความยุ่งเหยิง ดังนั้น การทำงานภายในขอบเขตความสามารถของตน คือการช่วยเหลือ ส่วนการทำงานนอกเหนือขอบเขตความสามารถของตน มักเป็นการยิ่งช่วยยิ่งยุ่ง เมื่อเป็นเช่นนี้ทำไปทำมาจึงเกิดความขัดแย้งขึ้น ดังนั้นการฝึกฝนความรักเมตตา ต้องอนุญาตให้ผู้อื่น เดินตามเส้นทางของตน เบื้องหลังประเด็นนี้แฝงเร้นด้วยความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับวิวัฒนาการของกฎแห่งกรรม รวมถึงการรู้จักตนเองอย่างชัดเจนด้วย เช่นนี้จึงทำงานในมือได้ดี และให้อภัยผู้คนได้มากยิ่งขึ้น ท้ายที่สุด ทุกคนจะไม่คิดว่าใครให้ทานแก่พวกเขา แต่รู้สึกว่าตนทุ่มเทแรงกายแรงใจอย่างเต็มที่เพื่อเติบโต ความรักที่หล่อเลี้ยงอย่างเงียบๆประเภทนี้ จึงเป็นความรักที่สวยงามและอัศจรรย์ที่สุด ประการที่สอง ความสงบนิ่งคือความรักเมตตาที่จริงแท้ที่สุด ต้องปล่อยวางความดีทั้งหลายที่ตนเคยทำ ความรักเมตตาคือความรักที่แท้จริง ความรักที่ว่านี้สำหรับภายนอก คือการมอบอุทิศโดยไม่เรียกร้องสิ่งตอบแทน สำหรับภายในคือการยินยอมพร้อมใจที่จะรับ ทั้งสองสิ่งนี้คือคู่ความสมดุล ขาดฝั่งใดฝั่งหนึ่งไป ล้วนไม่ใช่ความรักที่แท้จริง บางคนมีความรักมากมาย ทั้งยังยินดีให้ และไม่เรียกร้องการตอบแทนทางวัตถุ มีเพียงภายในจิตปล่อยวางความดีของตนไม่ลง เมื่อทำความดีแล้วก็เปิดโหมด รอคอยคำสรรเสริญอัตโนมัติ แต่เมื่อปล่อยวางไม่ได้ ย่อมเกิดการยึดติด ทันทีที่มีการยึดติดก็คือทะยานอยาก เมื่อมีความทะยานอยากจะเปรียบเสมือนมีกลุ่มเมฆมาบดบังดวงอาทิตย์ แสงสว่างในจิตใจจึงส่องทะลุออกมาไม่ได้ หากแสงประทีปในดวงจิตสลัวลง เราจะส่องแสงสว่างให้ตนและผู้อื่นได้อย่างไรเล่า การฝึกปฏิบัติที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องเน้นย้ำการทำความดีของตน และไม่ต้องเน้นย้ำความรักเมตตาของตน ความรักเมตตาที่แท้จริงไม่ต้องการการตอบแทน ยืนยันและการโน้มน้าวตนเอง เขาเพียงแต่จะทำสิ่งที่ควรทำไปตามธรรมชาติเท่านั้น ในใจไม่ได้เรียกร้องสิ่งใดๆ จิตที่ซื่อสัตย์และอบอุ่นที่สุดดวงนี้จึงสามารถสร้างความซาบซึ้งใจ และหลอมละลายทุกสิ่งทุกอย่างได้ อันที่จริง ทุกสิ่งที่ประสบในชีวิตคนเราล้วนเป็นสิ่งที่เรามีอยู่ในใจ ไม่ว่าจะเป็นภัยหรือโชค กุญแจสำคัญในการแปรเปลี่ยนล้วนอยู่ที่จิตดวงนี้ของเรา การที่ความรักเมตตาอยู่อันดับแรกในของวิเศษสามสิ่ง เพราะความรักเมตตาคือดวงจิตที่สงบบริสุทธิ์ในปัจจุบันขณะนี้ จิตดวงนี้สามารถหลอมรวมเป็นกายทิพย์เดียวกับสรรพกิจสรรพสิ่ง ฟ้าดินและเต๋าธรรมชาติได้ พลังของความรักเมตตานี้แข็งแกร่งที่สุด ไม่ว่าสิ่งใดที่เข้ามาใกล้ ล้วนถูกเหนี่ยวนำให้มีความถี่เดียวกัน และร่วมสั่นสะเทือนด้วยกัน ดังนั้นจึงกล่าวว่า ความรักเมตตาสามารถสลายความขัดแย้งทั้งปวงในชีวิตคนเราได้ จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ 15 สิงหาคม 2566 เผยแพร่วันที่ 2018